สวัสดีครับ แนะนำลูกเล่น Line Liff หมายถึงดูฝั่งซ้ายมือนะครับ เมื่อผมกดที่ใส่ลิงก์ Line Liff เข้าไปจะ cover ลิงก์เช่น Facebook ลิงก์เว็บไซต์ คือให้เปิดอยู่ในโซเชียลไลน์แต่จริงๆแล้วมันสามารถประยุกต์ได้หลากหลาย แต่ตอนนี้ผมติดตั้งไว้ใน ริชเมนู ของ ไลน์ โอ เอ นะ เห็นไหมครับ ตอนนี้ไอ้ Line Liff มันทำงานครับ โดยเปิดหน้า Facebook Fanpage โดยไม่ออกไปจากโซเชียลไลน์นั่นเองครับ คุณอาจจะใส่เป็นลิงก์เว็บไซต์ ลิงก์ YouTube ก็แล้วแต่ครับ หน้าต่างเปิดขึ้นมาแบบนี้เป็น Popup ใช้ลูกเล่นนี้เพื่อเกิดประโยชน์ให้ได้มากที่สุดนะครับ ก่อนชมคลิปขอคนละหนึ่ง Subscribe ต้องการสนับสนุนช่องเริ่มต้นเดือนละ สามสิบห้า บาท ปุ่มสมัครอยู่ใกล้ปุ่มติดตามขอบพระคุณมาก ๆ ครับ เข้าไปที่เว็บ Developer Line พิมพ์ค้นหา จากนั้นก็เปิด Provider หรือผู้ให้บริการก่อนนะครับ สมัคร Line Login สี่ สมัคร Line Liff ลูกเล่นนี้ ห้า สามารถปรับแต่งและคัดลอกลิงก์นำไปติดตั้ง ขั้นตอนแรกอาจจะต้องกดยอมรับก่อนเข้าชมนะครับ แต่ไม่ต้องตกใจ คุณสามารถเขียนคำบรรยายหรือ description เข้าไปใน Line Liff ของคุณ ให้ผู้ชมตัดสินใจก่อนกดนะครับ เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูว่ามันมี pop up เด้งขึ้นมายังไงในการยอมรับ อย่างไรก็ตามศึกษาวิธีการเหล่านี้เป็นแนวทางได้นะครับ ข้อดีอย่างเห็นได้ชัดก็คือยังคงผู้ชมไว้ในโซเชียลไลน์ไม่เด้งออกจากห้องแชทนะครับ นี่คือข้อดีจุดเด่นมาก ๆ เลย เริ่มจากขั้นตอนนี้นะครับ ใช้เบราว์เซอร์ Google Chrome นะ Developer Line หรือ Line Developer แล้วแต่ครับ พิมพ์ค้นหาใน Google เลื่อนลงไปเข้าเว็บที่เกี่ยวข้องนะครับ developer dot line dot biz นั่นเองครับ เลื่อนหานะครับ คุณผู้ชมเข้ามาครั้งแรกอาจจะต้องล็อกอินบัญชี Line นะ ก็คลิกล็อกอิน เตรียมโทรศัพท์ของคุณที่เป็นที่เป็นเจ้าของ Line นะ อาจจะต้องยืนยันหมายเลขสี่หลักก็ว่ากันไป ถ้าคุณเคยล็อกอินแล้ว เขาอาจจะเด้งแค่หน้าตาบัญชี ถ้าใช่ก็กดเข้าสู่ระบบ บางคนอาจจะต้องมีหลายขั้นตอนมากกว่านี้นะครับ ใจเย็นนะ เมื่อเข้ามาแล้ว คิดอะไรไม่ออกคุณผู้ชมสังเกตคำว่า Line โลโก้ Line Developer นะครับ Refresh กดปุ่มนี้นะครับ เริ่มต้นถ้าไปไม่ถูกหรือไปเจอหน้าประกาศต่างๆ ให้กดโลโก้ Line Developer มุมซ้ายบน คลิก สังเกตคำว่า Console นะครับ เข้าไปควบคุมสิ่งต่างๆ ในส่วน Document คำบรรยายต่างๆ รายละเอียดว่ามันคืออะไรบริการของเขาอะนะ กด Console นะครับ อันดับแรกจำได้ใช่ไหมครับว่าเราต้องเปิด Provider หรือผู้ให้บริการหลังจากที่เข้ามาในเว็บ Line Developer เสร็จแล้วทำทำขั้นตอนที่ สอง ที่ สาม หัวข้อ Line Console ฝั่งซ้ายมือนะครับ ไม่ว่าจะอยู่หน้าใดก็แล้วแต่เริ่มต้นที่ Line Console คุณจะพบเจอกับหัวข้อ Provider ให้คลิก Create นะครับ หนังสือ หนึ่งศูนย์เจ็ด เคล็ดลับ โอเค ผมเปิด Provider ผู้ให้บริการที่มีชื่อว่าหนังสือ หนึ่งศูนย์เจ็ด เคล็ดลับตั้งชื่อตามสินค้าและผลิตภัณฑ์ของคุณ หลังจากนั้นสมัคร Line Login นะครับ เมื่อมีเปิด Provider แล้วสมัคร Line Login แล้วเลื่อนลงไปด้านล่างครับ หัวข้อ Create Line Login นะครับ เด้งเข้ามาหน้านี้ คลิก Channel Type ก็ Line Login Provider ชื่อว่าหนังสือ หนึ่งศูนย์เจ็ด เคล็ดลับนะภาษาไทย อัปโหลดโลโก้ Channel สร้าง Channel ชื่อว่าอะไรนะครับ เมื่อมี Provider แล้วต้องมี Channel นะครับ ตั้งชื่อ Channel ได้เลย ตั้งชื่อว่า Channel ชื่อชื่อเดียวกันกับ Provider Channel Description นะครับนำให้คุณผู้ชมพิมพ์ตามผมได้เลยนะครับ กดอนุญาตเพื่ออ่านรายละเอียดบริการของเรา Description นะครับ ผู้ใช้งาน Line จะเข้ามาอ่านได้ก็ต้องกดอนุญาต ถ้าเผื่อ description นี้มันโชว์ขึ้นมาก็ให้เขารู้ว่าเออ Channel ของเราปลอดภัยนะ ไม่มีอะไรต้องตกใจแต่มันมี pop up เด้งขึ้นมานะ ก็พิมพ์ประมาณนี้ได้เลยนะครับ แต่จริงๆเขาไม่ซีเรียสอยู่แล้วมันมีปุ่มอนุญาตแค่แค่กดอนุญาตก็เข้าไปอ่านข้อมูลของเราก็ต้องกดนะครับ ไม่กดอนุญาตก็ไม่ได้อ่าน โอเค App Type ก็ติ๊กทั้งสองอย่างได้เลย Email address ใส่เข้าไปเรียบร้อยอมาตรฐานชุมชนไม่ต้องใส่ลิงก์นะครับ ไม่จำเป็น อะไรที่ข้ามได้หรือเว้นว่างได้ก็เว้นว่างนะครับ I have เอออ่านอ่านแล้วเออเรียบร้อย อย่าลืมนะครับ ติ๊กบอกเขาว่าได้อ่านข้อมูลและยอมรับเงื่อนไขเรียบร้อย แล้วคลิก create ได้เลยนะครับ เพียงเท่านี้คุณก็มี Channel ของ Channel ที่อยู่ใน Provider เรียบร้อยแล้วนะ Channel ในลักษณะชนิดของ Line Login เรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนที่ สี่ คือสมัคร Liff โครงสร้างของมันนะครับ กดเริ่มต้น Console Home เพื่อดูโครงสร้างของมันนะครับ เข้าชมล่าสุดนะครับ มันโชว์ขึ้นมาตรงนี้ แต่โครงสร้างของมันหมายถึง คุณเลื่อนลงไปดูในหัวข้อ Provider ด้านล่างครับ ในแต่ละ Provider หรือแปลเป็นไทยคือผู้ให้บริการ คุณคุณเปิดบริการขึ้นมาเนี่ย บริการตอนนี้ผมมีอยู่ประมาณ ห้า บริการ ห้าหก บริการ บริการที่ที่ผมอัดคลิปอยู่เนี่ย ชื่อว่าหนังสือ หนึ่งศูนย์เจ็ด เคล็ดลับ ผมคลิกเข้าไปที่บริการนี้ ในบริการนี้มีหนึ่ง Channel ผมสร้างเมื่อกี้ก็ชื่อเดียวกันกับบริการ Channel นี้มีชื่อว่าหนังสือ หนึ่งศูนย์เจ็ด เคล็ดลับ ก็คลิกเข้าไปใน Channel นะครับ นี่คือโครงสร้างของมัน เพื่อที่จะเปิด Liff Channel นี้เปิด เปิดลักษณะ Liff สมัคร Liff นะครับ คลิกตรงนี้ Liff แล้วเลื่อนลงไปด้านล่างครับ Add เพิ่ม Liff เข้าไปใน Channel นี้นะนี่คือโครงสร้างครับ Liff App Name ชื่อว่าอะไร ชื่อเดียวกัน โอเค จะพิมพ์หรือคัดลอกก็แล้วแต่นะครับ Liff App ชื่อว่าเนี่ยชื่อเดียวกันเป๊ะ ไซส์นะครับ แนะนำให้ตรงกลางนะครับ ถ้าเต็มจอ full คือเต็มจอ Compact อาจจะเล็กลงมานิดนึง ตรงกลางนะครับ หัวข้อทอตรงกลาง ลิงก์นะครับ ลิงก์ที่จะปรากฏอยู่ใน Liff เนี่ย คือลิงก์อะไรนะ สมมุติว่าเป็น Facebook Fanpage ก็ไปคัดลอกมา ให้ผู้ชมดูว่าเออเนี่ย เรามีแฟนเพจนะ โอเค หัวข้อ Scope ก็เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งก็แล้วแต่นะครับ ผมติ๊กแค่คำว่า Profile แล้วกัน Bot Link Feature on ไว้กด on นะครับ Option คือสแกน คิว อาร์ Code เปิดให้มีการสแกนนะครับ หัวข้อ Liff สำคัญคือลิงก์ที่จะเปิดหมายถึงหน้า หมายถึงหน้านี้นะครับ หมายถึงหน้าต่าง หน้าต่างแบบนี้ หน้าที่จะเปิด นี่ฮะ คุณจะใส่เป็นลิงก์อะไร ก็แล้วแต่เว็บไซต์หรือว่า Facebook Fanpage หรือ YouTube Channel ครับ ยกตัวอย่างคลิปนี้คือ Facebook Fanpage นะครับ ก็กด Add ได้เลย ลอก ยู อาร์ แอล ของ Liff คือตรงนี้นะครับ Liff ยู อาร์ แอล นำไปใช้งานจะนำไปส่งในห้องแชทไลน์ในกลุ่ม ไลน์ หรือจะไปติดตั้งใน Rich Menu ของ Line Official Account สรุปว่าจะไปส่งที่ไหนก็แล้วแต่ในโซเชียลไลน์ได้หมดนะครับ จะไปโพสต์ในไทม์ไลน์อะไรก็ได้นะครับ แต่ความหมายคือเมื่อเปิดแล้วจะอยู่ในลักษณะกรอบสี่เหลี่ยม ไม่เชื่อมโยงออกไปนอกโซเชียลไลน์นั่นเองครับ นี่คือวัตถุประสงค์คือเราต้องการคงผู้ชมอยู่ในโซเชียลไลน์นี่คือสิ่งสำคัญมากๆ เพราะว่าบางทีถ้าเรากดสมมติกรณีลิงก์เชื่อมโยงออกไปแบบนี้ เปิดออกไปนอกแอปอื่น นี่คือผมกดออกไปนอกแอปไลน์นั่นคือการโทรด่วนนะครับ ไปที่แอปการโทร เมื่อกี้ผมอยู่ในโซเชียลไลน์นะครับ เห็นไหมฮะ เมื่อกดย้อน โอเค ก็กลับเข้ามาในโซเชียลไลน์เราไม่ต้องการให้เขาออกไปนอกโซเชียลก็ก็ต้องใช้ลูกเล่น Liff แบบนี้นะครับ นี่คือความจำเป็นมากๆนะครับ บางทีถ้าออกไปนอกโซเชียลไลน์แล้ว พฤติกรรมของลูกค้าเนี่ย สมาธิสั้นครับ เบื่อไม่รู้จะกลับเข้าไปทำไม เขาก็กดปุ่ม Home จบข่าวทันทีนะครับกำลังจะซื้ออยู่แล้วเชียวนะครับ ไม่ว่าจะเว็บไซต์หรือแฟนเพจทักแชทไลน์ก็มีส่วนในการปิดการขายได้ดีกว่าที่จะส่งเขาออกไปดูเว็บไซต์เสียสมาธิ การติดตั้ง Rich Menu นะครับ คัดลอกลิงก์ Liff ยู อาร์ แอล นะครับ คลิกแก้ไข Rich Menu ของคุณ นำไปวางลิงก์ใน action ต่างๆครับ นี่ครับคือที่มาของ เมนูของ Line Official Account คุณผู้ชมสามารถดัดแปลงนะ ใส่เป็นเว็บไซต์ YouTube Channel หรือคุณจะโพสต์ไปโดยตรงในแชทไลน์ก็ได้เช่นกันครับ ผมขอขอจบการบรรยายสร้าง Line Liff ไว้เพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ รับเป็นที่ปรึกษานักการตลาด เจ้าของธุรกิจ พ่อค้าแม่ขาย เบอร์โทรขึ้นหน้าจอ หนึ่งศูนย์เจ็ด เคล็ดลับออนไลน์ ยินดีให้บริการแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ ช่วงท้ายก่อนจากกันไปฝากไว้นะครับ คลิปวิดีโอที่เกี่ยวข้อง ครับ และอย่าลืมกดตรงนี้นะครับ รูปโปรไฟล์ YouTube ของผม กดติดตามนะครับ ไม่อยากพลาดข่าวสาร ฝากกดรูปกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าลืมดูแลสุขภาพกันให้ดีนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ